สวัสดีครับ อยู่กับผม Ninety bomber แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวรถถังครั้งที่สองของช่องผมนะครับผม ซึ่ง รอบนี้เราหนีไปเล่นเยอรมันบ้าง แต่ก็เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างคลิปที่แล้วใช่ไหมเป็นเอบรามของอเมริกา ยุคสงครามอ่าว สงครามอิรัก จนถึงปัจจุบัน แต่คราวนี้กลับมาสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็รถถังที่เห็นกันอยู่ก็คือรถถัง Tiger หนึ่ง ครับผม อันนี้คือ Tiger E แล้วก็มี Tiger H1 ซึ่ง มันต่างกันยังไง อย่างแรกคือ rate ครับผม คันนี้ ห้าจุดเจ็ด คันนี้ ห้าจุดสาม งั้นผมขอเจาะสเปคที่รุ่น E แล้วกัน เดี๋ยวมันมีความแตกต่างอยู่ระหว่างรุ่น H1 เดี๋ยวเขามาเล่าทีหลัง โอเค Tiger E นะครับผม เป็นรถถัง rank สาม rate ห้าจุดเจ็ด ของเยอรมัน อยู่ นี่ พ้น Panzer สาม มาก็เอาเลย Tiger สองคันนี้ โอเค อาวุธหลักครับผมเป็นปืนขนาด แปดสิบแปดมิลลิเมตร รุ่น เค ดับเบิลยู เค สามสิบหก พกไปได้ เก้าสิบสอง นัด Smoke Grenade หก ลูก ยิงออกทีละหนึ่งลูกนะครับผม มีปืนกลขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง เอ็ม จี สามสิบสี่ สอง กระบอก คือตรงบนหลังคา แล้วก็ร่มแกน กระสุนรวม สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม ซึ่งตามจริงมี สาม กระบอก แต่อีกกระบอกหนึ่งคือ prop ตรงนี้ เนี่ย เป็น prop นี่ Tiger วันก็เหมือนกัน เป็น prop นี่ โอเค อัตราการหมุนป้อมปืน สิบสองจุดเก้า องศาต่อวิ มุมกด ลบแปด มุมเงย สิบหก ประจุกระสุน แปด วิ ในระดับ Expert Up เต็มนะครับผม เกราะตัวถัง ข้างหน้า หนึ่งร้อยสอง มิล ข้างข้างข้าง แล้วก็ข้างหลังนะครับผม แปดสิบสอง มิล บนป้อม ข้างหน้า ร้อย ข้างหลังนะครับ ข้างหลังด้านข้างนะครับผม แปดสิบสอง มีพลรถทั้งหมด ห้า นาย คือพลปืน พลบรรจุ ผู้การ พลขับ แล้วก็ผู้ช่วยพลขับที่นั่งเป็น machine gunner ตรงนี้ น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ตัน แรงเครื่อง เจ็ดร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สามพัน max speed สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากันนะครับผมกับ H1 แต่ H1 แรงคือ หกร้อยห้าสิบ โอเค ซึ่ง H1 ผมโหลดกระสุนไม่เท่า อันนี้ แปดจุดห้า วิ เพราะว่าพลโหลดยังอัพไม่เต็ม แต่ Tiger E เต็มแล้ว โอเค โอเค อันนี้คือไส้ในของมันนะครับผมโดยที่กระสุนชนิดแรก ชนิดกระสุนเนี่ย มีทั้งหมด ห้า ตัว สอง ชนิดก็คือพวกประเภทเจาะเกราะกับหัวระเบิด เอามานัดแรก พี ซี จี อาร์ สามสิบเก้า เป็น เอ พี ซี บี ซี มีมวลระเบิดอยู่ หกสิบสี่ กรัม นะครับผม เอ่อ อำนาจการเจาะเกราะ สิบ เมตร ศูนย์องศา หนึ่งร้อยหกสิบห้า สามสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เก้า หกสิบ องศา ห้าสิบเก้า ต่อมา พี ซี จี อาร์ สี่สิบ เป็น เอ พี ซี อาร์ นะครับผม สิบ เมตร ศูนย์องศา สองร้อยสิบเอ็ด สามสิบ องศา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หกสิบ องศา สี่สิบเก้า ต่อมาเป็น พี ซี จี อาร์ เป็น เอ พี ซี บี ซี นะครับผม มีมวลระเบิดภายใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม ซึ่งเยอะกว่าตัว พี ซี จี อาร์ สามสิบเก้า โอเค อำนาจการเจาะ สิบ เมตร ศูนย์องศา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร สามสิบ องศา หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร หกสิบ องศา ห้าสิบหก มิลลิเมตร ต่อมาเป็นกระสุนฮีท มวลระเบิดภายใน หกร้อยสี่สิบหก กรัม อำนาจการเจาะ สิบ เมตร ศูนย์องศา หนึ่งร้อยสิบ สามสิบ องศา เก้าสิบห้า หกสิบ องศา ห้าสิบห้า ต่อมาเป็น เอช อี มวลระเบิด หกร้อยเก้าสิบแปด สิบ เมตร ศูนย์องศา สามสิบ องศา หกสิบ องศา เจาะ สิบเอ็ด มิลลิเมตร นะครับผม ซึ่ง Tiger H1 ไม่มี เอ พี ซี อาร์ นะครับ อืม แล้วก็วิธีดูข้อแตกต่างของรถถังไทเกอร์อย่างแรก ระหว่างสองคันนี้อย่างแรกเลยคือปืนบนหลังคา H1 ไม่มี แล้วก็อย่างหนึ่งคือป้อมผู้การของ Tiger E มันจะดูแบนๆเรียบๆแต่ของ H1 มันจะนูนขึ้นมา ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเล่นเป็นอเมริกาก็เล่นถ้าเล่นชาติอื่นก็ยิงตรงนี้ได้นะครับผม อย่างเช่นพวกเชอร์แมนจัมโบ้ที่จะเจอใน raid เนี้ยแล้วปืนมันเจ็ดสิบห้ามิลกระบอกสั้นน่ะ เอากระสุนเจาะเกราะยิงยัดเข้าไปตรงนี้มีสิทธิ์ตายทั้งคันนะครับผมเพื่อสะเก็ดระเบิดมันลงไปอ่ะ อย่างน้อยก็ปืนพังปืนแตกอะไรก็ว่าไปแล้วก็หาวิธีฆ่าไปอีกที่หนึ่ง นี่ก็ข้อเสียของรุ่น H1 แต่รุ่น Tiger E มาก็ถูกแก้ไขเรียบร้อย แต่ว่าเกราะหน้าก็เท่ากันนะถ้ายิง Tiger H1 ตรงนี้เข้า Tiger E ก็เหมือนกันครับผมกระจุยเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวผมเอา gameplay มาเลยแล้วกัน เพราะว่าผมอัดไว้ละ หวังว่าจะ enjoy นะครับผม แล้วก็เจอกันท้ายคลิปเหมือนเดิม เฮ้ย เดินใส่แม่ง ชิบหายละ ชิบหายแล้ว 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 มาโหลดเร็วกว่า ตาย เกือบ โอเค หาต่อไปตัวหนึ่ง กันเนอร์เอจิน น่าจะน่าจะโดนรางกระสุนมาเมื่อกี้เสียดาย ชิบหายละ ตายซะ ที่สามสี่แปดสิบห้า โอ้ยหลัง รอเทล รีโหลดมีอีก โหลด ตาย เอ็ม หกสิบสี่ สามสี่แปดสิบห้า โหลด บนเนิน ตายหนึ่ง สอง นี้ไม่ทราบ ไปต่อ โอ้ ระเบิดลง ตาย เอ็ม ห้า เอ็ด จริงด้วย โคตรไกล โอเค โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับผม คือในคลิปเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็น ผมจะเล่น Tiger E กับ h1 สลับกัน มีสลับกัน ก็ไม่เป็นไร Tiger เหมือนกัน ปืนก็เจาะพอๆกัน โอเคครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดแชร์ กด Like กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ เออ เหมือนเดิม ฝากแชร์อีกสักรอบ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มาลุ้นเอา <laughs> อาจจะเล่นชาติเดิม หรืออาจจะหนีไปเล่นชาติอื่น ชาติใหม่อีกก็ได้ โอเค ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย